สวัสดีค่ะ ชื่อเจนค่ะ จิดาภาค่ะ เป็นมาประมาณแปดเดือนค่ะ ตอนนั้นไม่มีทางเลือกค่ะ แบบคือไม่มีงานทำแล้วแล้วก็เรียนอยู่ ไม่มีเงินแบบใช้หนี้ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นโอกาสถ้าเกิดว่าเอาความรู้ที่ที่เคยทำเคยขายออนไลน์มาบ้างอะไรเงี้ย เอามาต่อยอดก็น่าจะขายได้ แล้วก็ไปเจออมาโดว่าแบบก็เห็นตัวแทนรายได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยสนใจลองสอบถามเข้าไปก่อนที่ Amado ออฟฟิศสองอะค่ะ ก็คุณเชนก็สอนด้วยอะค่ะ สอนออนไลน์ มีสอนพอมีสอนปุ๊บก็ทำให้ขายดีด้วย แล้วก็แจกรางวัลเยอะ เดือนแรกก็ได้ทองสี่บาท ก็ดีใจมาก เดือนแรกก็ปลดหนี้ได้ ไปเที่ยวมันดีฟด้วย สอนให้ตัวแทนนะคะ ก็ได้ไปด้วยกันอีกสองคน คือไม่คิดเลยว่าจะขายง่ายขนาดนี้ เพราะว่าเข้ามาแบบว่ายี่สิบวันแรกอะค่ะ ก็ขายได้ประมาณสองแสนนะคะกำไรแปลกใจมากก็เลยขายมาตลอดค่ะ จากไม่มีรายได้ก็คือมามีรายได้แบบ ก็ หกหลักทุกเดือนนะคะครอบครัวก็สบายแม่ก็ดีใจด้วยสบายด้วย รางวัลชนะสุดแต่ตอนนี้ได้มาด้าสองค่ะ อมาโดเหมือนเป็นความหวังที่ช่วยเหลือทุกคนได้ด้วยอะค่ะ เหมือนเขาก็เป็นเพื่อนเป็นแบบความหวังเลยอะถ้าเราหวังใช่ไหมเหมือนความหวังเนี้ยก็ตอบโจทย์เราว่าเราได้ทุกอย่างที่เราหวังค่ะ เหมือนเหมือนขอพรเราได้พรอะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากที่แบบ เปิดโอกาสให้คนคือให้ใครก็ได้อะเข้ามาแล้วก็เริ่มจากไม่มีก็ได้